Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆมีคุณภาพนะครับผมหลังจากคราวที่แล้วนะครับ เราได้นำเสนอการ์ดจอ gaming นะครับ ในตระกูล จี ที Series นะครับสำหรับผู้ใช้งานระดับ Entry นะครับในรุ่นของ จี ที เจ็ดสามศูนย์ โอ ซี จากทาง Leadtek กันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ์ดจอ จี ที Series อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อัปเกรดประสิทธิภาพ จาก จี ที เจ็ดสามศูนย์ ขึ้นมาอีกระดับนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ Leadtek จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ รุ่นนี้นี่เองนะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่านะครับจะมาพร้อมรูปลักษณ์หน้าตาที่ แตกต่างออกไปนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ custom นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามาดูสเปคในส่วนของ จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับสำหรับ การ์ดจอในรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิป จี พี ยู นะครับสถาปัตยกรรม Kepler นะครับที่ขนาดการผลิต ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะครับโดย จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับจะมีการติดตั้งชิป จี พี ยู ในรุ่นของ จี เค หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับซึ่งเป็นชิป จี พี ยู นะครับที่เลือกติดตั้งลงในการ์ดจอระดับ mainstream หลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะครับผมส่งผลให้นะครับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของ CUDA นะครับ ที่สูงถึง สามร้อยแปดสิบสี่ core นะครับเมื่อเทียบกับ จี ที เจ็ดสามศูนย์ นะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีการอัปเกรดในส่วนของ Memory นะครับจาก ดี ดี อาร์ สาม ขึ้นมาเป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับเพื่อความเร็วและ bandwidth นะครับในการส่งผ่านข้อมูลที่เร็วขึ้นนะครับโดย จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Memory แบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมความจุที่สองกิกะไบต์นะครับกับ bandwidth ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนั่นเองนะครับเพื่อการใช้งานมัลติมีเดียที่ไหลลื่นขึ้นนั่นเองครับผม สำหรับความพิเศษนะครับภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะครับผม จะมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนนะครับที่ใหญ่กว่า จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ รุ่นปกตินะครับ จะมีการติดตั้งนะครับ Heat Sink นะครับอลูมิเนียมสำหรับการ ถ่ายเทความร้อนที่ดีขึ้นนะครับผมรวมถึงการเลือกใช้พัดลมขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับโดยมีการติดตั้งพัดลมขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผมในขณะที่ยังคงมาในขนาด small form factor เหมือนเดิมนะครับซึ่งตัวการ์ดนะครับมีความยาวเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับรองรับการติดตั้งลงในเคสขนาดเล็กได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับผมและแม้ว่า จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับจะ รองรับการประมวลผลกราฟิกนะครับได้เหนือกว่า จี ที เจ็ดสามศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ไม่ได้กินไฟเพิ่มเติม มากมายแต่อย่างใดนะครับโดยสังเกตได้ว่าเราจะไม่พบในส่วนของพอร์ตไฟเลี้ยงเพิ่มเติมจาก power supply แต่อย่างใดนะครับ จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ รุ่นนี้นะครับจะกินไฟเพียง หกสิบห้า วัตต์นะครับหรือต้องการ power supply เลี้ยงทั้งระบบเพียง สี่ร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับซึ่งก็ค่อนข้างกินไฟต่ำในขณะที่ให้ประสิทธิภาพการประมวลผลกราฟิกที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของ พี ซี บี นะครับหรือแผงวงจรนะครับที่มีการเคลือบแบบสีดำด้านนะครับป้องกันการเกิดคราบออกไซด์อีกเช่นกันนะครับ แบบเดียวกับการ์ดจอในส่วนของ จี ที เอ็กซ์ Series รุ่นอื่นๆนะครับผมแสดงให้เห็นถึงคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับในส่วนของ อายุการใช้งานนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อจอแสดงผลนะครับผมซึ่งมาใน สาม รูปแบบเช่นกันนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วย ดี วี ไอ นะครับจำนวน สอง พอร์ต และ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับก็รองรับการใช้งานสำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็น Multi Display ได้เป็นอย่างดีนะครับผม เอาละครับต่อไปนี้ก็เป็นการช่วงทดสอบเกมนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เพื่อนๆรอคอยกันอยู่นะครับว่า Leadtek จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ รุ่นนี้นะครับจะสามารถเล่นเกมได้ในในระดับไหนนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมเบื้องต้นนะครับในส่วนของ Leadtek จี ที เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าจะให้ประสิทธิภาพการประมวลผลที่เหนือกว่า จี ที เจ็ดสามศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับและยังคงมาในราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าราคาสบายกระเป๋านั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่จุใจนะครับก็สามารถเข้ามาลองทดสอบนะครับลองเล่นเกมด้วยตัวของท่านเองนะครับได้ที่บริษัท Deva Natural นะครับออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทางหน้าเพจของ Deva Natural นะครับรวมถึงสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก